ครับ สวัสดีครับเนอะ ผ่อสมมาเต๊อะ วันนี้บ่ได้ไลฟ์สดนะครับ สัญญาณบ่ฮู้ เดี๋ยวก็ขาดก็หาย ก็ขาดก็หายนะครับเนอะ บ่าเดี่ยวผมมาอยู่ตี้ตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาว บ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย วันที่ 12 นะ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ ผ่อดูบรรยากาศนะครับเนาะ วันวานะครับนะ ตี้ผ่อไลฟ์สดผมไปนะเนาะ จะหันตรงนั้น ผมอยู่ลุ่มพุ้นนะ บ่าเดี่ยวขึ้นมาเป๋นบนเพละนะ ผ่อมันวาปุ้นแหมกึ่งเสานะครับ บ่าเดี่ยวได้ท่วมไปหมดละ เหลือจ๊อกป๊อกหน่อยเดียวนะ ผ่อเนาะ น้ำหนองดำหนองแดงเนี่ย หลังคามิดหมดนะ เดี๋ยวผมจะหื้อผ่อเนอะ นี่นะ บ่ใจ้ว่าแต๊นะครับ เดี๋ยวจะผ่อไปตวยกั๋นเนาะ สมมาเด้อ กล้องหน้ากล้องหลังบ่ฮู้นะครับ บ่าเดี่ยวนี้นะ เอาละ เดี๋ยวสมมาเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ เอา ผ่อเด้อ เด้อ นี่นะ เจอผ่อครับเนอะ ผ่อ แต่วานี้นะ น้ำอยู่ลุ่มหมดนะครับนะ บ่าเดี่ยวหลังคาบ่มีแล้วนี่นะ ผ่อเนาะ ครับ ผ่อตวยผมมาเด้อ วันวาผมมายืนไลฟ์สดอยู่ตี้นี่นะ บนแพนะ นะครับเนอะ ผมไลฟ์สดตี้นี่นะ วานะ บ่าเดี่ยวนี้เป๋นน้ำยึดบ้านเปิ้นไปเหียแล้วนะเด้อ น้ำของยึดบ้านเหียหมดนะเนี่ย วาผมไลฟ์สดตอนนี้นะเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้เต๋มไปหมดละนี่นะ ผ่อเฮือของตำรวจน้ำอยู่ปุ้นนะ เปิ้นมัดไว้ปุ้นนะครับนะ ดูนะ นะ ผ่อดูสภาพทั่วไปเนอะ หลังคา ซูมก็ซูมบ่ได้ เพราะว่ามันใจ้กล้องหน้าเนาะ เนาะ ผ่อบ่าเดี่ยวนะ ขอให้เดินทางสวัสดิภาพนะ บ่าเดี่ยวเหลือหลังคามาอี้นะเนอะ ก็คนตี้อยู่ตังล่างนะครับ ก็หื้อกำลังใจ๋นะครับ อี่ป้ออี่แม่นะครับ ตี้อยู่ตังอำเภอเมืองพ่อง แม่สายพ่อง เจียงแสนพ่องนะ เนาะ บ่าเดี่ยวนะครับเนาะ ผ่อเนาะ โอ้ น้ำเนาะ ขนาดนักเนอะ ตี้นี่นะ จุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจมป๋องเนอะ นองแต๊นองว่าบ่าเดี่ยวนี้นะ ผ่อเต๊อะ มันได้จะหลายวันอยู่ ก็เป๋นห่วงเป๋นใย โดยเฉพาะอย่างยิ่งป้อแม่ปี้น้องตัง สปป. ลาวเนอะ นะครับ หื้อความห่วงใยตวยกั๋นนะ ดูแลสุขภาพเนอะ นะ ระวังน้ำนะครับ น้ำของยังบ่แห้งเนี่ยนะ นองมาติ๊กๆ นะครับ อี่ป้ออี่แม่ตังเขมรเนอะ นะครับ ตี้รองรับน้ำของนะ ปี้น้อง สปป. ลาว เวียดนามก็ผ่านมาละ เมียนมาก็มาแล้วนะครับ บ่าเดี่ยวนี้ตังภาคอีสานเนอะ ปี้น้องตังภาคอีสานนะ ตะวันออกเฉียงเหนือเนอะ บ่าเดี่ยวน้ำของตังเหนือ ตังจังหวัดเจียงฮายนะ นองขนาดนักนะ ผ่อเต๊อะเนอะ นะครับ นะ เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับน้ำของมันจะหนุนเนาะ นะครับ จะทำหื้อเฮาเสียทรัพย์สินนะครับ ถ้าเฮาฮู้ก่อนมันก็จะสบายเนาะ แต่นะ อี้นะครับเน้อ ฝากความรักและความห่วงใยตวยนะครับเนาะ อี่ป้ออี่แม่เน้อ ผ่อเนาะ มาถึงหนองแต๊นะ อ๋อ คุณอดโหลดเนี่ยครับ โอวัลตินนี่เนาะ เอา กลับมาอีกก่อนนะ มันไปบ่ได้ จ๋ำกัดด้วยลิมิตเนาะ เอามาอีกก่อนเน้อครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเฮาไปผ่อตี้อื่นแหมเนาะครับ สวัสดีครับ